สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาไปเที่ยวตลาดต้นไม้ปองโยนะครับอยู่ในซอยอ่อนนุช 1/1 นะครับเรามาอัปเดตวันที่ 29 มกราคม 2022 นะตลาดปองโยเปิด 9 โมงจนถึงทุ่มหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในนะครับไปดูที่ซุ้มไม้ฟอกอากาศที่อยู่ด้านในสุดเลยนะครับทุกคนซุ้มนี้จะอยู่ข้างในสุดแต่ก็เดินไม่ไกลนะครับตรงนี้ก็จะมีเสน่ห์จันแดงนะครับราคา180 บาทใบใหญ่นะดูดิ คือต้นนี้คือราคา180 บาทเนี่ยพอๆกับช่วงก่อนเลยนะที่เมื่อประมาณ2เดือนก่อนนะครับราคาประมาณนี้ราคาลงแบบจับต้องได้แล้วนะครับทุกคนแล้วก็มีให้เลือกหลายกระถางมากๆเลยนะครับ นี่ครับเขาจะวางบนชั้นบนเชลฟ์นะครับแล้วก็มีป้ายราคาติดอยู่ทุกกระถางก็สามารถดูราคากันได้ง่ายๆเลยทุกคนแล้วต้นนี้คือใบใหญ่ประมาณ 3-4 ฝ่ามือเลยอ่ะคือใบใหญ่จริงๆทุกคนสวยด้วยนะลายเริ่มสวยแล้วนะครับมาลองเลือกดูกันได้นะเสน่ห์จันทร์ฮิตมากๆเลยนะตอนนี้ มีอโกนิมาอัญมณีแดงนะครับราคา250 บาท แดงจริงๆทุกคนขอบเขียวๆนะข้างในก็สีออกแดงๆก้านเขียวๆนะครับก็แน่นนะครับแล้วมีให้เลือกหลายกระถางด้วยนะครับแดงเต็มแบบเต็มถาดได้หมดเลยอันนี้จะเป็นแสงเงินแสงทองนะครับราคา250 บาทก็จะสลับกันหน่อยขอบจะเป็นสีชมพูแดงๆนะครับใบข้างในก็จะเป็นสีเขียวๆนะครับถ้าใบแก่นะ ก็สวยคนละแบบกันนะ มีเพชรน้ำหนึ่งด้วยนะครับราคา140 บาทอันนี้จะเป็นแบบออกแนวแบบใบยาวๆเรียวๆแล้วก็มีจุดๆนะผมว่าสวยอีกแบบนะอันเนี้ยเขียวแล้วก็แบบจุดขาวๆอะไรเงี้ยเอาไว้ในห้องผมว่าสวยเลยนะ มีให้เลือกเยอะเลยทุกคน ราคา140 บาทไม่แพงเลยนะครับแล้วก็อโกนิมาอีกแล้วนะเศรษฐีเงินล้านชื่อมงคลมากเลยทุกคน120 บาทนะครับ ดูกอดิกอแบบโอ้โหผมว่ากอแน่นนะแสงสวยมากเลยอ่ะผมชอบแสงเวลามันตกกระทบแบบเนี้ยสวยดีแล้วก็มีฟิโลนะครับซานาดูนะครับออกแนวแบบหยักๆหน่อยราคา150 บาทเองทุกคนกระถางใหญ่เลยครับกระถางใหญ่เลย แล้วมีให้เลือกเยอะจริงๆทุกคนเนี่ยผมชอบอย่างเงี้ยคือมันมีให้เลือกเยอะนะ ริบบิ้นใบใหญ่นะครับกระถาง11 นิ้วนะต้นนี้ราคา150 บาทเหมือนกันนะราคาแบบหลักร้อยนะทุกคนอันนี้ด้านบนนะครับ แต่กี้จะเป็นหลังใบสีม่วงๆอันนี้ด้านบนก็จะเป็นสีเขียวๆสวยดีนะทุกคนกอใหญ่กอแน่นมากๆเลย ติดกันจะมีกวักใบโพนะครับราคา250 บาทต้นใหญ่มากๆเลยนะทุกคนเนี่ยมีหน่อมีลูกอะไรขึ้นมาแล้วนะแล้วกอคือแบบว่า <laughs> กอใหญ่มากๆนะครับกระทบแสงแบบผ้าที่สวยมากๆเลยนะ มีคล้าด้วยนะคล้าม้าลายนะครับต้นนี้นะราคา130 บาทเองนะครับทุกคนคือสีสดสีสวยมากๆเลยสีมันจะออกแบบเขียวๆแบบสะท้อนแสงอะ ใบสวยมากๆเลยนะมีฟิโลนะครับสีทองนะ ราคา100บาทขนาด8นิ้วนะครับทุกคนสีแบบเหลืองทองจริงๆเนี่ยคือแบบ ต้นแบบหมอรากอากาศเริ่มออกมาใบใหญ่นะทุกคนดูดิรากอากาศมันเริ่มออกมาแบบเยอะเหมือนกันแล้วนะแล้วก็มีฟิโลเบอร์กินนะแนวนี้จะมีแบบฟิโลหลายชนิดมากๆเลยนะครับในซุ้มนี้นะราคา400บาทนะครับทุกคน มีให้เลือกหลายกระถางด้วยนะครับลายกำลังออกสวยนะฟิโลเบอร์กินนะครับ ลายขาวๆนะแต่อยู่บนชั้นสวยเลยแล้วก็อโกนิมาก็เยอะเหมือนกันครับแก้วกาญจนานะกระถางนี้ราคา250บาทครับ บางตัวมันก็คล้ายกันนะทุกคนเนี่ยอย่างนี้ดูดีๆก็มีความต่างเหมือนกันนะแต่ช่วงนี้อโกนิมาฮิตทุกตลาดเลยนะครับมีเกือบทุกตลาดเลยแล้วก็เยอะมากๆด้วย มีฟิโลมรกตหยกก้านแดงนะครับราคา350บาทก้านแดงจริงๆทุกคนดูดิคือแดงแบบแดงปัดเลยนะแล้วก็ใบสวยนะทุกคนอารมณ์แบบใบคล้ายๆกับ เลดคองโก้เหมือนกันนะ <laughs> คล้ายๆทำนองนั้นนะครับ แล้วก็มีฟิโลก้ามกุ้งสีทองนะครับต้นนี้ราคา 2,500 บาทนะครับก็เหมือนจะมีแบบด่างๆนิดๆนะครับบางใบนะครับ แต่ทรงสวยครับแล้วก็มีหลายก้านจริงๆเนี่ยมีแบบด่างนิดๆบางใบนะ มาตอนเย็นๆก็อาจอากาศไม่ร้อนมากนะทุกคนเดินเล่นสบายเลย ข้างๆกันก็มีอโกนีมาอีกแล้วนะตัวนี้จะเป็นสยามออเรนจ์นะครับราคา170บาทผมว่าสยามออเรนจ์มันสีสวยมากเลยนะมันขอบเหลืองๆไม่ขอบส้มๆชมพูอะสวยมากๆเลยนะนี่ครับวางอยู่บนชั้นเยอะเลยอ่ะคือที่นี่มีให้เลือกเยอะหลายกระถางเลยทุกคนในซุ้มนี้ก็มีมอนสเตอร่านะครับขนาดกลางๆนะราคา780บาทเป็นมอนสเตอร่าที่ไม่ด่างนะทุกคนมอนสเตอร่าแบบเขียวนะแต่กระถางใหญ่มากจริงๆกระถางใหญ่มากจริงๆครับแล้วกอก็แน่นมากๆนะครับดูใบนะใบใหญ่เหมือนกัน มีพลูจีบนะครับราคา790บาทนะครับราคาพอๆกันแต่ว่า ต้นกอแน่นมากๆเลยนะแล้วลายก็สวยด้วยตัวนี้ครับอารมณ์เดียวกับก้ามกุ้งนะแต่ว่าคนละทรงนะครับสวยคนละแบบกันนะครับ กอใหญ่จริงๆครับอยู่ข้างๆกับมอนสเตอร่าเลย ต้นนี้จะเป็นสาวน้อยประแป้งนะครับ250บาทคือใบใหญ่มากๆดูดิถ้าเกิดเทียบกับมือผมนะคือใบใหญ่โอสายหูฟังติดนะ ต้องลืมมาออกครับคือใบใหญ่มากๆทุกคน คือข้างในลายข้างในคล้ายหลายตัวนะแต่ใบต้นนี้คือใหญ่มากๆ250บาท มียางอินเดียดำนะครับราคา550บาทต้นนี้สูงอยู่นะสูงประมาณสักเกือบเลยเอวมาเลยอะประมาณอกเลยนะแล้วดอกผมไม่แน่ใจเรียกดอกหรือเปล่าข้างตรงกลางสีแดงนะสวยเลยครับ550บาท นะครับแล้วก็ให้มีให้เลือกหลายๆตัวเลยเนี่ยทรงกำลังสวย ตัวนี้มีคล้าอีกแล้วนะเป็นนางพญาเสือโคร่งนะครับขนาด11นิ้วนะครับกระถางนะราคา250บาท ลายแบบเกือบม้าลายเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันก็คนละทรงกันดูข้างหลังใบนะ ส่วนใหญ่ข้างหลังใบจะออกสีออกม่วงๆนะครับสวยอีกแบบนึงแล้วก็มีพลูฉลุนะครับราคา50บาทต้นเล็กๆนะครับทุกคน ราคาไม่แรงนะ50บาทเอง แล้วก็กระถางก็กำลังดีนะทุกคน กำลังตะมุตะมิสวยๆดีนะ มีเดหลีใบกล้วยนะครับกระถาง6นิ้วนะครับราคา250บาทอันนี้น่าจะผมไม่แน่น่าจะมีดอกเหมือนกันแหละแต่ว่าต้นนี้แบบมีแต่ใบนะใบสวยนะเป็นไม้ฟอกอากาศได้ดีเหมือนกันนะในห้องอะครับในห้องในคอนโดอะไรเนี่ยครับก็ฮิตนะมีกวักมรกตต้นใหญ่นะครับราคา300บาทนี่คือแบบโอ้โหดูดูต้นน้อยเริ่มแทงมาแล้วนะเริ่มแทงขึ้นมาแล้วแล้วก็ก้านใหญ่นะทุกคนก้านสูงมากเลยประมาณสักแบบฟุตกว่าๆเลยนะครับทุกคนเกือบ2ฟุตเลยอะแบบมีเต็มถาดเลยอะโลคาเซียก็มานะหางกระเบนนะครับกระถางใหญ่นะ15นิ้วราคา 1,700 บาทดูดิสูงจริงๆทุกคนสูงแบบคือวางบนถาด บนชั้นวางแล้วยังสูงไปอีกดูเทียบกับมือนะ โอ้โหใหญ่มากๆผมชอบลายก้านเขาอะลายก้านจะแบบอารมณ์แบบด่างๆดำๆอย่างเงี้ยมันเท่ดีนะผมว่าสีเท่ดี ในเวิร์กนี้ก็น่าจะเป็นจุดถ่ายรูปได้นะมีมอนสเตอร่าแบบต้นใหญ่ๆเยอะเลยนะครับทุกคนมาถ่ายรูปเล่นก็ได้นะครับหรือจะมาเลือกซื้อมอนสเตอร่าใหญ่นะครับราคา 1,500 บาทก็ได้ดูดิรากอากาศนี่คือย้อยออกมาระยงระยางคือแบบโอ้โหตัดแบ่งได้เยอะเลยนะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากซื้อเวลานะครับซื้อต้นใหญ่แบบนี้ไปตั้งในสวนที่บ้าน ก็สะดวกดีนะครับทุกคนตัวนี้จะเป็นอะโลคาเซียนะครับอะโลคาเซียก็ฮิตช่วงนี้นะครับอะโลคาเซียม้าลายนะครับราคา750 บาทชอบลายมันเหมือนกันนะ ทรงเดียวกับหางกระเบนเลยนะแต่สีชัดกว่ามากเลย750 บาทครับทุกคน ต้นนี้มีประมาณ3ก้านนะครับมี3ก้านกับอีก1หลอด ใบสวยเลย และมีฟิโลเรสคองโกนะครับราคา900 บาทนะครับอย่างที่บอกกับทรงใบคล้ายๆกับตัวตะกี้เลยนะครับข้างในนะ ฟิโลตอนนี้คือแบบมีหลายแบบสายพันธุ์ที่แบบฮิตมากๆเลยนะครับทุกคน แล้วก็มีฟิโลใบเลื่อยสีทองด้วยนะครับราคา 1,800 บาทนี่คือแบบใบมันหยักๆๆๆแล้วก็ต้นนี้ผมว่ามันมีหลายสีนะออกสีเหลืองออกสีแบบเกือบขาวเลยก็มีนะครับทุกคน กระถางใหญ่แล้วก็แน่นเหมือนกันนะครับรากเลิกถือว่าเดินดีนะครับ ดูดิใบใหญ่นะครับสวยด้วยนะเป็นช่อขึ้นมาสวยมากๆเลยครับ ต้นนี้เป็นคล้านะครับม้าลายแคระนะครับอันนี้คือตัวแคระนะครับใบเล็กๆนะครับ ก็ราคา120 บาทนะครับเป็นพุ่มสวยๆนะข้างหลังก็จะเห็นว่ามีคนนั่งอยู่ในสวนเพลินๆด้วยนะตรงนี้ก็คือแบบเดินกันสบายๆชิลๆเลยครับคนไม่แน่นนะครับทุกคนไม่ต้องห่วงว่าจะแบบแน่นเกินไปนะครับ อันนี้เราเดินออกมาอยู่ข้างหน้าซุ้มนะครับมียางอินเดียดำอีกแล้วนะนอกจากตั้งข้างในแล้วก็จะมีลานข้างหน้าที่จะมียางอินเดียดำด้วยแล้วก็จะมีขนาดเล็กด้วยนะอันนี้ขนาดเท่ากันนะครับ550 บาท เราเดินมาจนถึงซุ้มฟลอร่าหรือดอกไม้ไม้ดอกนะครับก็จะเจอต้นคริสต์มาสแดงนะครับอันนี้ผมพยายามดูราคาแต่ว่ามองไม่เห็นนะครับเพราะส่วนใหญ่เขาใส่เป็นถุงนะ ครั้งที่แล้วก็น่าจะประมาณสัก200ประมาณนี้ครับถ้าจำไม่ผิดนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดใครสนใจยังไงก็ลองมาติดต่อดูนะเพราะมีให้เลือกเยอะจริงๆช่วงนี้ก็เพิ่งถัดคริสต์มาสมาไม่นานนะ มีบอนสีอยู่ข้างๆกันด้วยนะครับฮกหลงนะกระถางนี้450 บาทฮกหลงต้นนี้มีหลายสีมากเลยยังกัดสีไม่ค่อยเสร็จนะก็จะมีขาวนะครับแล้วก็เริ่มออกชมพูนะครับแล้วบางส่วนนะทุกคนมีหลายๆต้นอยู่ในกระถางเดียวกันนะผมว่ามันก็ คนละแบบคนละอารมณ์ดี มีต้นเศรษฐีไซง่อนนะครับราคาด่างนะครับราคา35 บาทเองทุกคนไม่ใช่จะมีแต่ต้นไม้ราคาแพงนะราคาหลักสิบอะไรเงี้ย35 บาทอย่างเงี้ยก็มีแล้วกระถางใหญ่มากเลย ตรงนี้ก็มีบอนสีนะช้างเผือกใบผมไม่แน่ใจใช่ช้างเผือกใบบัวหรือเปล่านะทรงมันคล้ายกับทับทิมอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะช้างเผือกส่วนใหญ่มันจะไม่มีจุดจะเป็นอย่างนี้ครับกระดูกสีแดงอย่างเดียวนะแต่ว่าป้ายเขาเขียนแบบนี้นะช้างเผือกใบบัวนะครับแล้วก็มีทับทิมเม็ดเล็ก6นิ้วนะครับ450 บาทผมว่าเนี่ยมันทรงคล้ายทับทิมเม็ดเล็กมากกว่านะที่จะมีจุดๆตรงใบนะครับราคาพอๆกันนะครับ450 บาทนะครับก็ถือว่าใบใหญ่ใบโตกอแน่นเหมือนกันนะราคาก็อยู่ในเกณฑ์แบบกลางๆนะครับนี่ครับมีให้เลือกเป็นดงเลยนะทุกคนใครอยากมาเลือกกระถางชอบกระถางไหนหยิบได้เลย แล้วก็มีบอนสีเสือพรานนะครับบวกกระถางสวยๆนะครับราคา450 บาทนะครับคือต้นเล็กหน่อยแต่ว่าเน้นกระถางสวยด้วยนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะกระถางก็เป็นเซรามิกนะครับมีถาดรองด้วย สวยนะต้นนี้ผมว่าสวยดีนะครับแล้วก็กระถางธรรมดาแต่ใบใหญ่ใบโตนะครับใบใหญ่มากๆนะครับดูดิ450 บาทนะครับราคาเท่ากันนะครับแต่ว่าได้ต้นใหญ่กว่านะแล้วมีให้เลือกเพียบเลยนะครับทุกคนแบบวางแบบโอ้โหละลานตามากๆเลยก็ลองมาเลือกดูกันได้นะครับทุกคนตอนนี้สายบอนก็เริ่มกลับมานะ อันนี้จะเป็นบอนสี New Wave นะครับกระดูกสีเหลืองเลยใบสีแดงต้น8นิ้วกระถาง8นิ้วนะครับ450 บาทคือใบใหญ่มากเลยทุกคนดูดิก้านผมชอบก้านมันสีดำนะ พื้นแดงแล้วไม่มีจุดนะแล้วก็เป็นกระดูกสีเหลืองสดแป๊ดเลยนะสดแป๊ดจริงๆอันนี้จะเป็นบอนสีสตรอเบอรี่สตาร์นะครับกระถาง6นิ้วราคา450 บาท ออกเป็นแนวสีชมพูหน่อยแล้วก็มีจุดๆสีแดงนะครับก้านสีเขียวกระดูกสีเขียวนะอันนี้ก็สวยนะส่วนใหญ่จะเป็นบอนนำเข้านะ New Wave กับ Strawberry Star นะครับแต่ว่าก็ มาขายในไทยก็ถ้าเกิดต้นสวยๆก็ราคาประมาณนี้ครับนี่ครับมี Strawberry Star สีขาวด้วยสีชมพูอ่อนนะครับ สีแบบชมพูเข้มอะไรเงี้ยก็มาเลือกดูกันได้เลยนะทุกคนชอบตรงที่มีให้เลือกหลายกระถางและมีป้ายราคาอย่างเงี้ยทุกกระถางเลยนะครับก็ถ้าเกิดสงสัยก็สอบถามพี่ๆเจ้าหน้าที่กันได้นะ สาลิกาด่างนะครับกระถาง4นิ้วนะครับราคา35บาท ต้นนี้คล้ายๆกับหลายๆสีคล้ายๆกับหลายๆต้นผมจะเรียกผิดเรียกถูกตลอดเลยนะแต่สีสวยดีชวนชมด่างก็มีนะครับ170บาทคือกระถางเล็กลงมาหน่อยต้นเล็กลงมาหน่อยก็ปุ๊กปิ๊กดีนะครับทุกคนกำลังสวยนะครับแต่ถือว่าก็ไม่ได้เล็กเกินไปนะผมว่าก็ กำลังกลางๆนะครับสวยนะชวนชมด่างผมว่าสวยมีหลายตลาดเลย ฟิโล Pink Princess นะครับแล้วบวกกระถางเหลี่ยมนะครับ5นิ้ว5x 5นิ้วนะราคา 1,200 บาทนะครับก้านสีแบบชมพูเลยนะครับใบสวยทีเดียวครับอันนี้ใบสวยอยู่เลย แล้วก็มีออมเพชรนะครับ390 บาทพุ่มใหญ่นะดูดิเขียวแล้วก็กระดูกตรงกลางขาวๆใบเรียวๆยาวๆนะเป็นพุ่ม ออมเพชรจะเป็นทรงแบบเป็นพุ่มๆแบบนี้ครับสวยคนละแบบ แล้วโอ้โหดูดอกนะรวยไม่เลิกชื่อมงคลแล้วดอกสวยด้วยราคา75 บาทครับทุกคนเนี่ยลายใบก็สวยนะเป็นจุดๆคล้ายๆกับปลาวาฬเลย <laughs> คล้ายๆกับปลาวาฬเลยอารมณ์ไม้อวบน้ำอะไรเงี้ยครับสวยดีนะทุกคนผมว่าชอบลายใบของเขาอะ แล้วก็คือ มีแบบก้านสูงขึ้นไปเป็นดอกชะลูดขึ้นไปงี้ด้วยนะโอ้ผมว่าเท่ดีนะอันเนี้ยราคาไม่แพงเลยอะโลคาเซียมาอีกแล้วครับอันนี้ Black Velvet นะครับราคา550 บาททุกคน Black Velvet ก็จะเป็นแบบขนๆเหมือนกำมะหยี่หน่อยนะครับ กระถางละ150 บาทนะครับ มีให้เลือกเป็นดงเหมือนกันนะครับอะโลคาเซียช่วงนี้ก็ฮิตครับอะโลคาเซียโกนีมานะครับบอนสีตอนนี้ก็เริ่มกลับมาเพราะพ้นหน้าหนาวมาแล้วนะใบก็จะเริ่มแบบกลับมาสวยกันแล้วมีให้เลือกเยอะนะครับทุกคนมาเลือกดูนะอะโลคาเซีย Silver Dragon นะครับก็มานะ6นิ้วนะครับราคา790 บาทนะครับคือเหมือนกับ มังกรจริงๆมังกรเงินๆนะครับทุกคนมังกรเงินๆนะสวยดีเวลาน้ำกลิ้งอยู่บนใบอ่ะผมว่าสวยอีกแบบหนึ่งอ่ะอยู่ในดงนี้คือเยอะมากๆเลย ต้นนี้คือลาเวนเดอร์กูดวินนะครับแล้วก็ไฮบริดด้วยดอกสวยนะครับกระถาง6นิ้วราคา150 บาทโซนไม้ดอกในซุ้มนี้นะครับมีเยอะจริงๆครับทุกคนอะโลคาเซียมาอีกแล้วนะแก้วสารพัดนึกนะครับทุกคนขนาดกลางๆนะ350 บาทผมคิดว่าน่าจะเป็นดอกใบตัวเมียนะผมไม่แน่ใจนะเพราะปกติตัวเมียจะใบเรียวๆนะครับเนี่ยแต่มันก็มีใบปุ้มๆเนี่ยแบบผมก็ไม่แน่ใจว่าตัวผู้หรือเปล่า มีทับทิมแคระนะครับเล็กๆนะสวยมากๆเลยนะ100 เดียวนะครับทุกคนกระถางใหญ่นะครับแล้วต้นสูงมันจะชะลูดขึ้นไปนะแต่ว่าก็ไม่ใหญ่นะเพราะมันเป็นต้นแคระนะครับดูดิ เป็นดงแบบนี้แบบสวยมากๆเลยนะ มีชวนชมด้วยราคา170 บาทชวนชมนี่ดอกสวยอยู่แล้วนะครับ ขาวแล้วก็แบบเหลือบชมพูนะครับทุกคน สวยครับอันนี้สวยสวยมากๆเลยอะ ไม่แพงเลยนะครับ170 บาทนะครับ แล้วก็มีหน้าวัวนะครับ350 บาทหน้าวัวดอกแดงนะ มีให้เลือกหลายกระถางมากๆเลยราคา350 บาทนะครับทุกคนก็เป็นต้นแบบพุ่มๆย่อมๆนะครับทุกคนมีดอกขาวก็มีนะครับมีหลายสีแต่ว่าอันนี้คือดอกเดหลีนะครับดอกขาวมีดอกแล้วนะครับ180 บาทเหมาะที่จะมาปลูกในห้องในคอนโดอย่างเงี้ยผมว่าเหมาะนะครับเพราะว่าเป็นไม้ฟอกอากาศที่สวยนะครับแล้วก็ทนที่อยู่ในห้องในร่มหน่อยนะ สวยครับ แล้วผมว่าดอกเขาใหญ่นะดอกน้องคือใหญ่ประมาณ <laughs> เกือบฝ่ามือเลยอะ มีลาเวนเดอร์ด้วยนะครับเดนตาต้าผมก็ไม่ค่อยคุ้นเหมือนกันนะครับแต่ว่าป้ายเขียนไว้แบบนี้นะราคา100เดียวครับทุกคน ลาเวนเดอร์นะผมลองดมดูก็อาจจะไม่ค่อยมีกลิ่นนะ มีนกน้อยนำโชคนะครับ350 บาทก็ไม่ค่อยคุ้นนะครับแต่เหมือนนกตัวเล็กๆเหมือนกันนะฮะที่เกาะอยู่บนต้นไม้เนาะดูแบบนี้เนาะ ราคา350 บาทช่วงเย็นๆก็เริ่มมีคนมาเดินแล้วนะครับก็จะมีคนเดินเยอะจริงๆนะครับวันนี้เดินที่ตลาดปองโยนะครับเพราะว่ามาพักผ่อนได้ด้วย แล้วกล้วยไม้หวายนะราคา120 บาทเองนะครับทุกคน ก็พร้อมที่แขวนเลยนะครับแล้วก็เป็นดอกสีขาวนะจริงๆมีดอกสีชมพูด้วยแต่ว่าดอกสีชมพูน่าจะหมดแล้วนะครับ มีดอกสีขาวนะครับผมว่าก็สวยดี อันนี้คือบริเวณด้านหน้าซุ้มนะครับมีน้องปีนขึ้นเรือด้วยนะเป็นซุ้มไม้ดอกนะครับทุกคน เราเดินเข้ามาในซุ้มเฟิร์นนะครับแต่จะมีบอนกระดาษเขียวอยู่ด้วยนะต้นนี้ราคา 1,100 บาทก็ถือว่าไม่ได้สูงมากนะครับแต่ก็ประมาณอกเหมือนกันนะครับสูงประมาณอกเลย ใบใหญ่ครับใบใหญ่ครับแล้วก็มีเริ่มที่เฟิร์นฮาวายนะครับเล็กนะอันนี้เล็กแล้วนะ30 บาทแต่ผมว่าพุ่มใหญ่นะ ดูดิผมว่ามันไม่เล็กเลยนะเฟิร์นฮาวายเนี่ย30 บาทเนี่ยทุกคนเหมือนมีจุดสปอร์นะครับสวยดีนะสะท้อนแสงสวยดีเป็นพุ่มใหญ่เลยนะเฟิร์นอุ้งตีนหมีนะราคา900 บาทนะครับมีให้เลือกหลายขนาดนะคือตรงนี้มันเหมือนกับเป็นอุ้งตีนหมีจริงๆนะครับแต่ว่าใบที่มันแผ่ออกมาเป็นพุ่มแบบคือถ้าอยู่ในสวนนะผมว่าใบน้องนี่คือแบบโอ้โหแผ่มากๆเลย ด้านในก็จะมีเวสทริงเจียผมไม่แน่ใจออกชื่อถูกหรือเปล่านะ5 นิ้วนะครับราคา 1,300 บาทนะเป็นพุ่มเป็นแบบทรงพุ่มๆนะครับแล้วก็มีดอกสีม่วงๆนะครับทุกคนไม่ค่อยได้ยินชื่อเท่าไหร่นะครับก็ถือว่าแปลกสวยแปลกอีกแบบหนึ่งนะเป็นพุ่มสวยดี มีเฟิร์นกนกนารีนะครับต้นนี้ก็40 บาทนะครับทุกคนไม่เล็กนะกระถางนะผมว่าน่าจะประมาณ6 นิ้วได้เลยอะนะครับเนี่ยไปตัดแบ่งตัดอะไรได้เยอะเลยนะมีเฟิร์นใบมะขามลายหินอ่อนนะครับราคา180 บาทคือตรงใบของน้องอ่ะก็จะเป็นลายๆนะทุกคนเป็นลายด่างๆนะแล้วก็เป็นแบบย้อยๆอะไรเงี้ยลงมาพุ่มใหญ่มากๆเลย180แล้วก็มีเฟิร์นใบมะขามที่ไม่ด่างนะราคา30 บาทนี่ราคาต่างกันมากทุกคนแต่ก็สวยพอๆกันนะนี่คือเขียวปัดแล้วดูรากดิรากเดินทะลุกระถางออกมาแล้วอะคือรากเดินดีมากนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะเลี้ยงยากนะครับราคา30 บาทเองนะครับทุกคนแต่ได้พุ่มแบบพุ่มใหญ่นะราคานี้พอๆกับตลาดจตุจักรเลยนะครับ แล้วต้นไม้ประจำซุ้มนะครับเฟิร์นข้าหลวงใหญ่นะครับคือใหญ่จริงๆนะครับราคา 4,500 บาทนะต้น เรามาถ่ายทุกครั้งก็ต้องเจอนะนี่น่าจะเป็นสปอร์นะอยู่ด้านหลังใบนะดูครับเทียบขนาดมือนะครับโอ้โหเป็นวานะครับใบเป็นวาเลยนะคือตั้งทีหนึ่งนี่คุมพื้นที่ใหญ่กว้างมากๆเลยนะแล้วก็สปอร์ก็แบบโอ้โหแน่นทุกใบเลยนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นสปอร์นะถ้าเกิดว่าจำไม่ผิดนะครับทุกคนแล้วก็มีฟิโลด้วยนะครับฟิโลมาอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับหูช้างนะครับเอาความใหญ่มาเทียบกัน 2,800 บาทนะครับใบใหญ่มากๆนะครับ ดูดิผมว่าทรงเขาสวยนะทรงสวยมากๆเลยอะถ้าเกิดด่างก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งแต่นี่ไม่ได้ด่างนะดูรากดิรากอากาศคือแบบโอ้โห แล้วคือตัวนี้คือสูงชะลูดใหญ่ไปพอๆกับเฟิร์นข้าหลวงนะอยู่ข้างกันเลยนะครับเนี่ยมันเลือกได้เลยนะมีหลายกระถางมากๆเลยลายสวยนะลายสวยนะถ้าด่างจะอีกราคาหนึ่งแล้วนะครับทุกคน เราเดินเข้ามาที่ซุ้มแคคตัสนะครับทุกคนก็มีหลายตัวเลยนะเริ่มที่ฮาโวเทียไก่ต๊อกนะครับกระถางขนาด4นิ้วราคา150บาทนะครับทุกคนต้นนี้ก็มีประจำเลยนะครับก็ยังมีตลอดเลยนะสวยดีนะทุกคนมันลายแบบว่าแบบจุดๆเหมือนว่านหางจระเข้อะ แบบแต่แบบทรงเล็กๆนะครับทุกคน มีแมม นิ้วทองนะครับ290บาทเป็นรูปนิ้วเหมือนกันนะสีทองๆจะมีแบบเหมือนเป็นนิ้วไม่ใช่สีทองเหมือนปีนิ้วเงินด้วยนะแต่ว่าตอนนี้มีนิ้วทองนะ290บาทแล้วก็มีแมมแม่เท่านะครับ กระถางนี้520บาทใหญ่นะประมาณแบบโอ้โห2กำปั้นนะครับผมว่าน่าจะ2กำปั้นได้ เป็นแบบแมมที่แบบว่าทรงอารมณ์เดียวกับถังทองเลยนะครับทรงกลมๆใหญ่ๆสวยดีนะครับทุกคนสีขาวๆแล้วก็มีจิมโนด่างนะอันนี้คือด่างแบบโอ้โห หลายภูนี่ด่างไม่เหมือนกันนะไม่ได้ด่างสมมาตรนะแต่ด่างแบบด่างครึ่งๆเลยนะ100 เดียวนะครับทุกคนสีชมพูกับสีเขียวๆนะครับผสมกัน แล้วก็มีแอสโตรไฟตัมนะครับ450บาทเป็นรูปดาวๆนะทุกคน450บาท สวยคนละแบบนะตรงซุ้มนี้ก็จะมีแบบกระบองเพชรแบบหลายพันแบบแคคตัสหลายพันมากๆเลยนะนี่คือผมก็พยายามเลือกมาให้ดูที่แตกต่างกันมีโอพันเทียใบเสมานะครับหรือมิกกี้เมาส์นะ280บาทนะทุกคนหูใหญ่หูโตทุกคน280บาทถือว่าสวยนะแล้วก็มีอีออนอันนี้ผมไม่รู้แน่ใจเรียกถูกหรือเปล่านะอีออนเนียมวูดูนะเขาฉลากเขียนแบบนี้นะครับ 1,500 บาทก็แบบใบจะออกเป็นสีแบบม่วงๆแดงๆน้ำตาลผสมกันนะอารมณ์วูดูวูดูเหมือนกันนะทุกคนแล้วก้านมันแบบว่าก้านชะลูดชะลูดขึ้นไปอ่ะก็สวยคนละแบบนะครับทุกคนแล้วก็มีแมมกระบองเงินนะครับราคา180บาทนะครับทุกคนเป็นกระบองขาวๆขึ้นไปแล้วนะผมว่า มันเป็นขนที่สวยสวยคนละแบบกับแมมนิ้วทองอ่ะแมมทั่วไปอ่ะเพราะว่าขนนี่คือจะฟูฟ่องแบบอารมณ์แบบปอมๆเลยนะทุกคนขนฟูขึ้นมาเลยสวยนะ เดินออกมาข้างนอกซุ้มแคคตัสนะครับลานกว้างๆก็จะมีไม้ดอกด้วยนะเป็นพุทธรักษานะครับกระถาง11นิ้วราคา170บาทนี่คือดอกแดงแป๊ดเลยนะทุกคนดอกสวยทุกต้นเลยนะครับก็จะมีแบบเริ่มเฉาๆบ้างนิดหน่อยนะนี่คือเป็นออกสีโอรสหน่อยนะครับ นะฮะดูดิมีดอกทุกต้นเลยนะครับก็มี <laughs> แมงอะไรมาผสมเกสรด้วยนะโซนนี้ก็จะมีไม้ดอกเยอะเหมือนกันนะนี่คือต้นสังกรณีผมคิดว่าคงออกเสียงถูกนะดอกสีส้มนะครับราคา160บาทดอกสวยมากๆทุกคนใบเขียวๆนะแล้วดอกสวยเลย ราคา160บาทกับต้นประมาณนี้ผมว่าก็สวยนะวางด้วยกันเป็นดงนี่คือสวยเลยมีรักแรกพบนะครับชื่อน่ารักมากเลยคละสีแต่ผมว่าดอกยังไม่ออกนะ ราคา180บาทนี่ยังตุมๆอยู่นะต้องรอสักพักนะครับผมว่าช่วงหน้าหนาวอาจจะ มีส่วนที่ดอกอาจจะต้องรอออกนะครับสักพักนะครับ สวนหอมไล่ยุงก็มีทุกตลาดเหมือนกันนะอันนี้กระถาง11นิ้วนะครับราคา250บาทก็เป็นต้นยอดฮิตเหมือนกันนะที่เขานิยมเอาไปปลูกนะครับก็หอมดีนะทุกคนไล่ยุงได้ด้วย แล้วมีทองอุไรนะครับเป็นต้นแคระนะดอกสีส้มผสมสีเหลืองนะราคา180บาททุกคนอันนี้ผมว่าดอกสวยอะ ดอกมันสีสดดีอะทุกคนแล้วอยู่รวมกันเป็นดงอย่างเงี้ยคือโอ้โห สีแบบโอ้โหตึแบบสบายตานะครับ ต่อไปเป็นต้นดาวเรืองนะครับ55บาทเองนะทุกคน55บาทกระถาง6นิ้วนะครับนี่ดอกดาวเรืองนะครับ ดอกดาวเรืองแบบสีเหลืองสดๆเลยแล้วก็มีดาวเรืองฝรั่งเศสออกสีส้มๆนะครับทุกคน มีเกือบทุกตลาดเหมือนกันนะ55บาทเหมือนกันนะครับก็จะต้นเล็กกว่าหน่อยนะครับของฝรั่งเศสนะ6นิ้ว แต่ต้นก็จะย่อมลงมาหน่อยทุกคนถ้าเทียบกันแล้วเห็นปะ อันนี้เป็นดาวเรืองไทยต้น45บาทผมก็ยังแยกไม่ออกนะแต่ว่าต้นนี้คือมันต้นใหญ่มากๆอ่ะ แล้วก็ดอกใหญ่ด้วยสีเหลืองสดด้วยนะ คือถ้าเทียบกันแล้วต้นสูงกว่าอันอื่นเลยอ่ะเนี่ยฝรั่งเศสกับดาวเรืองอันแรกนี่คือแบบโอ้โหถือว่าใหญ่กว่าเลยมีหูปลาช่อนนะครับผมว่าชอบใบเนี้ยกระถาง11นิ้วราคา220บาทไม่แพงนะแล้วสีแต่ละใบอ่ะมันโอ้โหมันด่างแบบด่างสวยอ่ะดูดิอันนี้คือด่างฮะแบบ แดงเข้มแดงอ่อนชมพูอะไรเงี้ยผมว่าสวยอันเนี้ยครับคือแบบสีแดงแบบแดงสวยจริงๆอ่ะแดงไม่น่าเบื่อนะ มีดอกผกากรองนะครับราคา150บาทก็ออกสีเหลืองๆส้มๆเหมือนกันทุกคน ผกากรองเป็นดอกเล็กๆนะบางอันผมก็อาจจะไม่ค่อยคุ้นมากนะครับทุกคนเพราะส่วนใหญ่เราไปดูตลาดต้นไม้ก็จะเป็นไม้ใบนะครับแต่ที่นี่จะแบบเน้นไม้ดอกเยอะนะครับในช่วงหน้าหนาวเนี้ยดอกสวยทุกต้นเลยนะครับทุกคนดูดิ เราเดินเข้ามาอีกซุ้มหนึ่งนะไม้หลากประเภทนะมีตอนนี้จะเป็น pepper ด่างนะครับแขวนไว้ด้วยนะราคา150 บาทก็คือพร้อมที่แขวนเลยแล้วก็ใบด่างๆสวยๆแบบนี้แหละนะครับเป็นพุ่มมีให้เลือกหลายกระถางเลยนะครับ ติดๆกันก็จะมีต้นคริสต์มาสเหลืองนะต้นนี้ติดราคานะครับเพราะใส่กระถาง160 บาทสีเหลืองผมว่าก็สวยคนละแบบนะเพราะวางตั้งใกล้ๆกับสีแดงนะดีไม่ดีผมว่าราคาอาจจะพอกับสีแดงนะ มีดอกมาการเร็ตนะครับราคา180 บาทนะพื้นขาวแล้วก็เกสรสีเหลืองนะดูดิสวยเนาะผมว่ามันสวยๆดีอะ แล้ววันนี้ช่วงเย็นๆนะครับก็เริ่มมีคนมาเดินตลาดเยอะเหมือนกันดูดิผมว่าเดินแบบชมดอกไม้สวยๆก็ได้นะมีเฟื่องฟ้าด้วยนะครับคละสีนะครับราคา200 บาททุกคนเนี่ยสีโอรสชมพูอ่อนๆนะผมว่าสวยนะทุกคนจริงๆแบบเฟื่องฟ้าจะมีหลายสีนะที่นี่ก็มีหลายสีเหมือนกันแต่ผมว่าสีนี้สวยจริงๆ สีแบบเย็นๆสบายตาดีนะครับต้นนี้เป็นต้นบลูซันเวียนะครับราคา60 บาทนะครับสีแบบน้ำเงินม่วงๆนะทุกคน ช่อดอกสวยเนาะมันชะลูดขึ้นไปผมว่ามองเป็นผื่นตอนแรกผมนึกว่าเหมือนกะเพราเหมือนกันนะกะเพราที่มีสีน้ำเงินอะไรเงี้ยนะดอกคล้ายๆกันทรงเดียวกัน60 บาทเองครับทุกคนไม่ถึง100ด้วยนะ แล้วมีเป็นดงเหมือนกันนะที่นี่ชอบจัดเป็นดงแล้วมันจะดูสวยแบบเหมือนเพิ่มความสวยขึ้นไปอีกอย่างเงี้ย นะครับดูดิ มีโรสแมรี่นะครับผมชอบไปดูโรสแมรี่นะเพราะอยากเอามาปลูกเหมือนกันนะอันนี้ต้น120 บาทนะเอาไว้ทำอาหารนะมันหอมเลยนะครับทุกคนแล้วก็น่าจะเลี้ยงง่ายด้วย คือกลิ่นหอมจริงๆครับกระถางละ120 บาท เดินหนักมาหน่อยก็จะเจอต้นเข็มอินเดียนะสีสวยเหมือนกัน120 บาทครับทุกคนคือสีแบบไม่ใช่เข็มแบบทั่วไปนะที่เป็นสีแดงๆแบบแต่นี่คือแบบเข็มดอกใหญ่อะแล้วสีชมพูอะโอ้โห ผมว่าสีชมพูแบบหวานๆพาสเทลนะสวยมากๆเลยนะอยู่เป็นดงเหมือนกันนะครับผีเสื้อคาร์เนชั่นนะครับ150 บาทมีหลายสีจริงๆสีแดงเข้มชมพูอ่อนแดงสดนะครับสีออกขาวๆอะไรเงี้ยครับมีให้เลือกหลายสีเลยสีแบบส้มๆเข้มผสมแดงอะไรเงี้ย ผมว่าที่นี่ก็มีให้เลือกหลายสีจริงๆก็มาเลือกดูกันได้ครับทุกคนเดินเล่นๆนะครับเพลินๆนะครับ ส่วนตรงหน้าก็จะเป็นซุ้มของแคชเชียร์นะครับจะจ่ายตังคิดเงินก็ มาตรงนี้ได้เลยนะมีบริการห่อต้นไม้อะไรให้เรียบร้อยด้วยนะครับทุกคนอยู่ใกล้ๆกับทางเข้าเลยนะครับแล้วก็ถัดไปอีกนิดนึงนะครับทุกคนก็จะเป็นสถานที่เวิร์กช็อปนะครับของโครงการแสนสิรินะก็ใครสนใจก็มาลองเวิร์กช็อปได้หลายอย่างนะเนยอร่อยทำไข่ไดโนเสาร์อะไรเงี้ยครับเขาจะมีเวิร์กช็อปอยู่เรื่อยๆเลยนะก็จะเห็นว่าคนมาเดินพักผ่อนในเวิร์กนี้กันอยู่ตลอดนะครับเป็นสถานที่ที่น่ามาพักผ่อนนะครับทุกคนพาน้องๆพาลูกๆมาเดินเล่นมาฝึกก็ได้นะขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามคลิปมาจนจบเลยนะครับทุกคนหวังว่าจะสนุกกับคลิปพาไปเที่ยวต้นไม้ที่ตลาดปองโยนะครับอ่อนนุช 1/1 นะ แล้วก็ฝากกด subscribe ช่องของผมให้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดท่านใดยังไม่ได้กดนะครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัยไปด้วยกันนะครับ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับทุกคน